สวัสดีครับผมณรงค์สำแดงเดช เกษตรอำเภอเมืองเพชรบุรี สำหรับในปีนี้นะครับเราก็ประสบกับภาวะโรคระบาด หรือที่เรียกกันว่าโรค โควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ก็ ทำให้ ได้รับผลกระทบกันไปทั่วเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกร ก็ทำให้ภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ตามไปด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ จัดทำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า ขึ้น แล้วก็ได้มอบพันธุ์กล้าพืชผักต่างๆนะครับเป็นผักพื้นบ้านบ้างอะไรบ้างนะครับ แจกจ่ายให้แก่พี่น้องเกษตรกร แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกอาสาสมัครเกษตรกว่า แปดพัน ต้นนะครับผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเพชรบุรี ถึงมือเกษตรกรโดยตรงเลย ขณะนี้ก็ได้นำไปปลูก ส่วนหนึ่งได้ให้ผลผลิตบ้างแล้วนะครับก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินการก็คือบริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอของเราเอง อันนี้ผมคิดว่า วันธรรมดานะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็ จะมีเกษตรกรมาขอปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกันมากพอสมควร นอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยงานของทางราชการนะครับแวะมาส่งหนังสือบ้างอะไรบ้างนะครับ เราเลยได้ทดลองปลูก พืชผักง่ายๆนะครับเช่นผักบุ้งถั่วฝักยาวบวบแตงกวาอะไรเนี่ยนะฮะ เพื่อให้เห็นว่าถึงแม้เราจะอยู่ในเขตเมืองนะครับเขตเมืองมีพื้นที่น้อย อย่างคนที่อยู่บ้านจัดสรรนะครับพอมาเห็นก็สามารถที่จะกลับไปทำที่บ้านได้ โดยการปลูกใส่ถุงพลาสติกสีดำ อันนี้ทางเจ้าที่เรา ก็มีการผสมดินนะครับมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักผสมกัน แล้วก็ใส่ถุงขนาดเล็ก กว้างสักสิบนิ้วก็ปลูกได้แล้วนะครับ ในขณะนี้ก็พืชผักก็กำลังงอกงามอีกหน่อยก็ออกลูกเก็บกินได้แล้ว ข้อสำคัญก็คือเราจะไม่ฉีดยาเคมีเลยนะครับ เพราะว่าเรามีทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรโดยไม่ต้อง ฉีดพ่นสารเคมี ซึ่ง จะมี เจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแก่ผู้สนใจตลอดเวลา ก็เพื่อสุขภาพของเรานะครับหลังจากที่เราทำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยเราก็ เชิญชวนกันมาหันมาบริโภคพืชผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ สนใจสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเพชรบุรีได้ตลอดเวลาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ